จะมีการจัดงานเอ่อเป็นงานใหญ่ประจำปีงาน Furniture Festival ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์อลังการงานแสดงเฟอร์นิเจอร์หรูลดบรรลือโลก ที่สำคัญต้องขีดเส้นใต้ลดบรรลือโลกนะคะ ในภายในงานค่ะก็จะมีการนำเฟอร์นิเจอร์มาลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี โปรโมชั่นส่วนลดเนี่ยสูงสุด สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันที่ให้คุณคุณได้จะไปจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ซื้อของตกแต่งบ้านได้ในราคาประหยัดนะคะ นอกจากนี้จะได้รับของสมนาคุณด้วยเป็นกระเป๋า Festival Bag พร้อมกับของที่ระลึกจากธนาคาร เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรี Citibank กสิกรและ ยู โอ บี นะคะ แล้วก็นอกจากเฟอร์นิเจอร์ลดราคาแล้วก็จะมีการนำเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องเสียงมาลดราคาด้วย เป็นงานรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังกว่า สิบ แบรนด์ ก็คือแบรนด์ชั้นนำในท้องตลาดเราทั่วไปนี่แหละ Sony Samsung Panasonic แอล จี Hitachi เอ่อ Sharp Siemens นะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจก็ไปกันได้ตั้งแต่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี อาคาร หนึ่งถึงแปด นะคะ ขาช็อปห้ามพลาดทุกเพศทุกวัยไปกันได้ แต่ว่า ถ้าจะให้แนะนำนะ
อืม
เลือกเฟอร์นิเจอร์กันน้ำอ่ะ
เออใช่ไหม
คือประสบการณ์เนี่ย เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันกันน้ำไม้เนี่ยอย่าให้เลือกพวกเฟอร์นิเจอร์หินที่เป็นหินโต๊ะหินอะไรอย่างเงี้ย
อีกเลยเหรอ
มันจะกันน้ำให้เลือกเฟอร์นิเจอร์กันน้ำหรือแนะนำเอ่อเจ้าของงานว่าถ้าใครซื้อเนี่ยขอให้มีบริการพิเศษคือรับฝากเฟอร์นิเจอร์ไว้ก่อน
เออ
เพราะว่ายังไม่อยากเอาเข้าบ้านในปลายปีนี้เผื่อน้ำมันมา
ให้ปีใหม่แล้วค่อยขนมาแต่งบ้าน
ปีใหม่เดี๋ยวจะไปรับเฟอร์นิเจอร์กลับบ้านอะไรอย่างงี้
เออเออเออเนาะน่าจะขายดีนะ
เขาคิดถูกไหมที่ให้เราประชาสัมพันธ์ให้เนี่ย
ถูกถูก
คือถูกนะ
พี่คิดว่ามันดีมากเลยนะถ้าแบบว่าจะมีการฝากเฟอร์นิเจอร์ไว้ก่อน
เออ ใช่ใช่เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเราเราเคยไปซื้อที่นอนที่แบบ
อืม
คือคนจะซื้อบ้านเนี่ยเราก็จะเตรียมหาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านแต่ว่าบ้านยังไม่เสร็จไง
ไปซื้อก่อน
ที่นอนมียี่ห้อหนึ่งเขาให้รับฝากเอาไว้ก่อนก็คือแบบเป็นใบฝากเอาไว้แล้วก็พอถึงเวลาบ้านเสร็จก็ไปเอามาจากโรงงานส่งให้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใครที่ไม่มั่นใจก็แบบฝากไว้ก่อนอันนี้ดีนะเป็นแนวทางไอเดียที่ดีมากนะคะ
อืม ค่ะฝากไว้ก่อนเผื่อบ้านน้ำท่วม